ปัญหาในเรื่องของทุเรียนราคาตกต่ำ ไปไปมามาพอไปดูข่าวแล้วก็ไปค้นข้อมูลต่างๆดูแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในประเทศหรือว่าเฉพาะปัญหาของทุเรียนเวียดนามราคาตกต่ำอย่างเดียวนะครับ เป็นปัญหาของคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยจีนเทาหรือว่าจีนขาวก็ตาม บวกกับคนไทยที่เป็นไทยเทาแล้วก็เห็นแก่ตัว สร้างปัญหาในเรื่องนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าว ราคามันสำปะหลังทำไมราคาข้าวราคามันสำปะหลัง ราคาตกต่ำ นอกจากตลาดต่างประเทศตลาดโลกแล้ว ปัจจัยภายในประเทศก็คือ การนำเข้าข้าวแล้วก็มันสำปะหลังนั้น ทั้งๆที่ราคาตกต่ำก็ยังพากันนำเข้า สุดท้ายก็กลายเป็นราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ในเรื่องของทุเรียนก็เช่นกันนะครับ ไปไปมามาเนี่ยก็กลายเป็นว่าคนไทยที่เห็นแก่ตัว แล้วก็มีข้าราชการบางคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ร่วมมือกับคนจีนหรือว่าพวกทุนจีนสีเทานำทุเรียนจากเวียดนาม ลักลอบนำเข้านะครับ ลักลอบนำเข้าทุเรียนจากเวียดนาม ทั้งที่เป็นผลแล้วก็เป็นแกะเนื้อออกมาแล้วนะครับ ลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทยทำให้ราคาทุเรียนในประเทศไทยนั้น มีราคาตกต่ำมากกว่าปีที่แล้วมากพอสมควร ปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับ ผมดูข่าวเมื่อวานเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการจับทุเรียนที่จังหวัดสระแก้ว มีการจับทุเรียนทั้งที่เป็นผลสด แล้วก็เป็นทุเรียนที่มีการปอกเปลือกออกมาแล้วเหลือแต่เนื้อนะครับนำเข้ามายังประเทศไทย หลายคนก็เกรงว่าทุเรียนเหล่านี้เวลาที่นำเข้าจากเวียดนามเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่บางครั้งอาจจะมีการปนเปื้อนสารแคดเมียม ซึ่งพอส่งไปประเทศจีนแล้วเขาก็ตีกลับมายังเวียดนาม เพราะสารแคดเมียมเกินอัตราที่กำหนด ถ้าสมมุติว่าทุเรียนเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วสวมสิทธิ์เป็น Made in Thailand หรือว่าทุเรียนจากประเทศไทย พอไปถึงประเทศจีน ทุเรียนเหล่านี้ถ้าเกิดว่าตรวจสารเคมีหรือว่าตรวจสารตกค้างไม่ผ่าน เพราะว่ามีสารแคดเมียมมากเกินไป จะเป็นยังไงล่ะครับ ทุเรียนประเทศไทย ทุเรียนไทยจริงๆแล้วเนี่ยโดนสวมสิทธิ์จากทุเรียนเวียดนาม เพราะคนไทยบางคนที่เห็นแก่ตัวร่วมกับทุนจีนสีเทาเนี่ยทำลายประเทศไทยทำลายชื่อเสียงของทุเรียนในประเทศไทย ซึ่งทุกวันนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี่ถ้าสมมติว่ามีการลักลอบนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามทุเรียนเป็นผลหรือว่าทุเรียนเป็นเนื้อนี่ แล้วส่งไปประเทศจีนตรวจสารตกค้างไม่ผ่าน ข่าวนี้จะเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศจีน แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุเรียนไทยนั้นจะเสียเครดิตให้กับต่างประเทศ ให้กับมาเลเซียให้กับต่างประเทศที่ส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีน โดนแย่งตลาดแน่นอนครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคนจีนสีเทาไทยเทาแล้วก็ข้าราชการสีเทาบางคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นำทุเรียนเวียดนามมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทย แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศ ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ตามที่ผมดูข่าวแล้วก็ศึกษาข้อมูลมา แต่เขาคาดว่าอาจจะมีการเกิดขึ้นโดยที่นำทุเรียนเวียดนามนั้นมาปลอมปนเป็นทุเรียนไทย ส่งออกไปร่วมกับทุเรียนไทยไปยังประเทศจีน ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยหายนะของทุเรียนไทยเกิดขึ้นแน่นอนครับ ทั้งๆที่ปัจจุบันเนี่ยราคาตกต่ำอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันเป็นจริงแล้วก็มันเกิดขึ้นจริงในอนาคตนี่ทุเรียนไทยเนี่ยจะส่งออกไปจีนได้ยากขึ้น จะมีการตรวจเข้มมากขึ้นครับสำหรับเรื่องนี้ สรุปแล้วทุเรียนไทยได้รับผลกระทบจากทั้งภายนอกและก็ภายในประเทศ ซึ่งเป็นคนไทยที่เห็นแก่ตัวร่วมกับทุนจีนสีเทาในการที่จะลักลอบนำเข้าทุเรียนเวียดนาม แล้วก็เป็นทุเรียนผลสด เป็นทุเรียนที่มีการแกะเปลือกแล้วเนี่ยเหลือแต่เนื้อเนี่ยนำเข้ามายังประเทศไทย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ คนไทยเองไม่รักชาติ ไม่รักเกษตรกร ไม่รักผืนแผ่นดินตัวเองเนี่ยทำลายพี่น้องเกษตรกรแบบนี้บางครั้งมันก็ไม่ไหวนะครับ ทุกครั้งทุกคราวเนี่ยบางทีมันก็พอยอมก็ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันแทบทุกสินค้านะครับ คนไทยปัจจุบันเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาร่วมมือกับจีนสีเทาได้ยังไง ผลประโยชน์มันมหาศาลมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ที่ทราบก็คือว่าการกระทำแบบนี้ตั้งแต่ราคามันสำปะหลังแล้วครับ ที่มีการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลัง แล้วก็นำเข้ามันสำปะหลังแบบถูกกฎหมายเนี่ยทำให้ราคามันสำปะหลังในประเทศไทยนั้น ราคาตกต่ำแต่ถามว่ามีใครแก้ไขไหม ไม่มีใครแก้ไขครับ หรือแก้ไขก็ทำไปงั้นๆแหละ พอแล้วแล้วไป พอมาถึงวันนี้ราคาทุเรียนตกต่ำ ปัจจัยหนึ่งก็คือมีการนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามหรือว่าจากต่างประเทศ เข้ามาในประเทศไทย เข้ามาได้ยังไงครับ มีการลักลอบนำเข้านะครับ โดยตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้น ได้มีการจับกุมทุเรียนที่นำเข้าจากบริเวณจังหวัดสระแก้วเนี่ย ทุเรียนสดแล้วก็ทุเรียนที่มีการแกะเปลือกเหลือแต่เนื้อเนี่ย มีการจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าโอ้โห เจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยยังดีนะครับที่เขายังทำหน้าที่ แต่ไอ้คนไทยที่เป็นไทยเทาร่วมกับจีนสีเทาเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะเป็นคนไทยนะครับ ถ้าทำแบบนี้พี่น้องเกษตรกรร่วมชาติเนี่ยหนักหนาสาหัสนะครับทำมาทั้งปีสุดท้ายโดนเอาเปรียบอยู่ที่ปลายน้ำแบบนี้พี่น้องเกษตรกรจะเหลืออะไรครับ เศรษฐกิจภายในประเทศก็แย่นะครับ ถ้าสมมติว่าทุเรียนไทยส่งออกไปจีนไม่ได้ หนักเลยครับ เพราะว่าตลาดหลักๆของไทยเนี่ยอยู่ที่ประเทศจีน แล้วถามว่าทำไมไม่ขยายตลาดทุเรียนไปต่างประเทศ เพราะตลาดทุเรียนที่อยู่ต่างประเทศนั้น เป็นตลาดที่เล็กกว่าประเทศจีน เพราะประเทศจีนนั้นเป็นตลาดทุเรียนที่ใหญ่สำหรับประเทศไทย ดังนั้นความเสี่ยงมันจึงเกิดขึ้นมาก ถ้าสมมติว่าคนไทยเทาหรือว่าจีนเทาเนี่ยสวมสิทธิ์ทุเรียนไทย โดยเอาทุเรียนเวียดนามนั้นไปส่งออกให้กับจีนนั้น ถ้าเกิดว่าตรวจสารเคมีตกค้างไม่ผ่านงานเข้าเลยครับ ในช่วงนี้ ดังนั้นเรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็คนไทยทั่วไปนะครับ ก็เป็นหูเป็นตากันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ว่าทุเรียนมีการนำเข้าโดยผิดกฎหมายหรือว่าถูกกฎหมายมากน้อยแค่ไหน แต่ในช่วงนี้ถ้ารัฐบาลจริงใจกับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าจริงใจกับพี่น้องประชาชนคนที่ปลูกทุเรียนจริงๆเนี่ยก็งดการนำเข้าไปนะครับ เฉพาะทุเรียนไทยนี่มันก็ราคาตกต่ำอยู่แล้ว บริโภคภายในประเทศบางครั้งมันก็ยังไม่เพียงพอเลยครับ หลายคนก็บอกว่าทุเรียนต่างประเทศเข้ามาก็ดีแล้ว จะได้รับประทานทุเรียนในราคาที่ต่ำลง อันนี้มันก็เป็นผลดีต่อผู้บริโภคนะครับ ถ้าสมมติว่าทุเรียนไทยราคาตกต่ำคนไทยขายให้คนไทยเอง ผมว่ามันก็ดีครับ เงินหมุนเวียนภายในประเทศ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คนไทยเองเอาทุเรียนต่างประเทศ เช่นทุเรียนเวียดนามเข้ามาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยแล้วก็ขายในประเทศไทย ก็กลายเป็นว่าทุเรียนไทยขายไม่ออก ราคาก็ยิ่งตกต่ำเข้าไปอีกครับ พี่น้องเกษตรกรก็เดือดร้อน อันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจแล้วก็รัฐบาลและก็เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ควรตระหนักให้ดีนะครับว่าการกระทำแบบนี้ก็คือการลักลอบนำเข้า หรือนำเข้าทุเรียนถูกกฎหมายก็ตาม ในช่วงที่พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนแบบนี้นะครับที่พี่น้องเกษตรกรสวนทุเรียนเนี่ยถามว่าเดือดร้อนไหมบางคนอาจจะขาดทุน แต่บางคนอาจจะมีกำไรน้อยลง ผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังมีกำไร แต่กำไรน้อยลง ซึ่งหลายปีที่ผ่านมานั้นพี่น้องชาวสวนทุเรียนกำไรเยอะพอสมควร แต่มาปีนี้กำไรเล็กน้อยหรือว่าได้กำไรไม่มากเท่ากับปีที่แล้ว ดังนั้นในเรื่องนี้ เกษตรกรหลายคนอาจจะท้อใจหรือว่าอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลไม่ดูแลทำไมรัฐบาลไม่ช่วยเหลือ ถ้าสมมติว่าราคาทุเรียนยังมีกำไร ปีนี้พี่น้องเกษตรกรก็คงอยู่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าเอาทุเรียนต่างประเทศมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยขายในประเทศไทยแล้วก็ส่งออก สุดท้ายพี่น้องเกษตรกรไทยที่ปลูกทุเรียนก็โดนทั้งขึ้นทั้งร่อง โดนยังไงครับล็อตแรกก็คือขายทุเรียนในราคาที่ต่ำเพราะว่าสู้ทุเรียนต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องขายทุเรียนในราคาที่ต่ำลง เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคนั้นซื้อทุเรียนไทย แล้วอย่างที่สองคือว่าทุเรียนเหล่านี้ บางครั้งบางคราวครับ ถ้าเกิดว่าซวยๆมาเนี่ย ส่งออกโดยสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยไปยังประเทศจีนไปยังต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าตรวจสารแคดเมียมไม่ผ่านสารตกค้างไม่ผ่านเนี่ย งานเข้าทุเรียนไทยเลยครับ ทุเรียนไทยนี่เสียชื่อเสียง ไม่ได้อะไรเลยครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าคนไทยบางคนที่เป็นไทยเทาแล้วก็ทุนจีนสีเทานั้น เห็นแก่ตัวมากๆนะครับ คนไทยที่เป็นไทยสีเทาเนี่ยเห็นแก่ตัวไม่พอนะครับทำร้ายพี่น้องประชาชนทำร้ายพี่น้องเกษตรกร คนปลูกข้าวคนปลูกมันสำปะหลัง คนปลูกทุเรียนอีกต่างหากครับสำหรับจีนเทานั้นเขาไม่เคยสนใจแล้วครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยจะเป็นยังไง ไปอยู่ประเทศไหนก็ตามนะครับไอ้พวกทุนจีนสีเทาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรพม่าแอฟริกาหรือต่างประเทศก็ตามเนี่ยคนเหล่านี้ เขาไม่เห็นคนเป็นคนนะครับเขาเห็นคนเป็นเพียงแค่เครื่องมือหาเงินของเขา ทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้ได้เงินมา แม้ว่าจะมีการทำร้ายร่างกายหรือว่าทำให้คนอื่นนั้นหายตัวไปก็ตาม ทุนจีนสีเทาเหล่านี้มีลักษณะเป็นการค้ามนุษย์แล้วทำทุกอย่างเพื่อเงิน ไม่มีมนุษยธรรมไม่มีศีลธรรม แต่ถามว่าทำไมทุนจีนสีเทาเหล่านี้กระจายไปทั่วโลกกระจายไปทั่ว ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าบางรัฐบาลนะครับไม่มีการบริหารจัดการดีๆนี่ครอบงำรัฐบาลได้สบายๆเลยครับ ดูประเทศข้างเคียงข้างบ้านเราก็ได้นะครับ ทุนจีนสีเทาทุกวันนี้ ครอบงำรัฐบาลบางประเทศไปแล้ว ประเทศไทยนี่ผมว่าควรหาวิธีป้องกันทุนจีนสีเทา มาทำธุรกิจผิดกฎหมายหรือว่า ทำระยำตำบอลในประเทศไทยให้พี่น้องเกษตรกรต้องช้ำใจหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นต้องขาดทุน เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือทุนจีนสีเทา ทุนจีนสีเทานั้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องทุเรียนอย่างเดียวนะครับ พืชผักผลไม้อย่างอื่นนี่นำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยทุนจีนสีเทาก็มีส่วนเกี่ยวข้องทำไมมีส่วนเกี่ยวข้องครับ เพราะว่าทุนจีนสีเทาเหล่านี้ต้องการที่จะฟอกเงินครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วก็หลายคนก็รู้ หลายคนก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นปัญหาของประเทศไทยก็คือหนึ่ง ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเพราะคนไทยเองครับไม่รักประเทศไทยหรือว่ารักผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่ารักผลประโยชน์ของส่วนรวมสองข้าราชการที่เป็นสีเทาเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าข้าราชการทุกคนไม่ดีนะครับข้าราชการบางคนเนี่ยเริ่มเป็นสีเทามากกว่าแต่ก่อนทำให้ระบบราชการมันบิดเบี้ยวแล้วก็ประชาชนนั้นพึ่งพาได้ยากพี่น้องเกษตรกรก็ไม่รู้จะว่าไงครับเวลาที่สินค้าเกษตรตกต่ำข้าราชการก็บางครั้งบางทีนะครับ ลักลอบนำเข้าสินค้าเนี่ยเห็นไม่เห็นผมไม่รู้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าการนำเข้าสินค้าหรือว่าการลักลอบนำเข้าสินค้านั้นมันส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าเกษตรของประเทศไทยมากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังหรือแม้กระทั่งทุเรียนก็ตามนะครับในปัจจุบันนี้ ดังนั้นในเรื่องนี้ผมอยากฝากไปยังรัฐบาลแล้วก็ข้าราชการทุกคนนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้มีอำนาจต่างๆนี่เห็นแก่ประเทศชาตินะครับเห็นแก่พี่น้องประชาชนทุกวันนี้เราก็ลำบากอยู่แล้วอย่าให้เราลำบากไปมากกว่านี้เลยสินค้าอะไรก็ตามนะครับพอปลูกปุ๊บตอนจะขายราคาตกต่ำไม่มีปั๊บราคาขึ้น แล้วมีหนำซ้ำสินค้าจีนนะครับ เสียภาษีน้อยมากหรือบางครั้งไม่มีกำแพงภาษีเลยนำเข้ามายังประเทศไทยสินค้าเกษตรเต็มตลาดไทยเต็มตลาดในพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ารัฐบาลแก้ไขไหมผมไม่เห็นรัฐบาลปัจจุบันนี้หรือว่าสมัยก่อนก็ตามนะครับหรือว่ายุคก่อนก็ตามเนี่ยแก้ไขในเรื่องนี้เลยบอกแค่ว่าเป็นการค้าเสรีถ้าเป็นการค้าเสรีแล้ว ถูกจีนเอาเปรียบแบบนี้กินรวบแบบนี้ประชาชนคนไทยจะอยู่ยังไงครับพี่น้องเกษตรกรไทยจะอยู่ยังไงผมเองเนี่ยที่พูดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับเพราะว่าข้าวปีนี้ราคาตกต่ำผมก็ขาดทุนแล้วถามว่าทำไงได้ไม่ทำไงนะครับก็ปรับตัวแล้วก็สู้ต่อไปวันหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นแต่ถามว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นล่ะก็ต้องสู้ครับเพราะว่าถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินลำพังรัฐบาลทุกวันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งพาได้มากน้อยแค่ไหนแย่งอำนาจกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่มีวันเว้นวันนะครับเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้เดี๋ยวก็สวเดี๋ยวก็สสเดี๋ยวก็ผู้มีอำนาจต่างๆแย่งอำนาจกันแต่ถามว่าใครเดือดร้อนครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุเรียนราคาตกต่ำนี่วิงวอนไปยังรัฐบาลนะครับสินค้าเกษตรของไทยอะไรก็ตามเนี่ยส่งเสริมให้มันจริงจังจริงใจหน่อยครับการนำเข้าเนี่ยก็ลดลงหน่อยบางครั้งบางทีพี่น้องเกษตรกรก็ไม่อยากเรียกร้องอะไรมากหรอกครับเรียกร้องเพียงแค่ว่าให้เราอยู่ได้ดำรงชีวิตได้เป็นปกติก็พอเพราะทุกวันนี้เราก็ลำบากพอแล้วครับ